แล้วก็แปะ C5B ไว้
<sighs> กากมะพร้าวกากกาแฟกากหมูกาก อืม
ใส่เสือพิมพ์เปล่าใส่แบลแคนเก่าผมครับ <laughs> พี่ไปขโมยแคนผมแน่เลย
ตัวไหน
โอ้14-0หายไปในพริบตา
อะไร 14-0
แล้วจีนัทก็มาถูกแบนเลยจีนัทตัวยศดอก
ไม่เคยแพ้อะไรใช่ไหม
ใช่พี่ แล้วเป็นตัวที่จีนัทมันยศดอก
14-0 นั่นนะ
พวกผมวอลไม่เคยแพ้เว้ยแต่ว่าเพื่อนผม
เออแล้วแต่พวกมึง
แล้วแคนก็ถูกยุบเพราะใครก็ไม่รู้ หัวแคนแม่งเน่า
เพราะทีม
แคนไหม
เพราะแคนแม่งโดนแฮ็ก เฮ้ยทีมเดี๋ยวเล่น cover เลย ไม่ต้องไปเจอกัน
ยาวยาวยาว
ยาวกี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
โอ้
ตัวเดียว
โอ้ยหมอกเต็มเลย
ทัศนัย
เอาอยู่ไหนอะ
เอบนเอบนเสียงเอบนเข้าเยอะเลย
โหลูกกระสุนคลื่นเหลือเยอะมากเลยเสือ
โอ้ยเกิดสอง
ลูกกระสุนคลื่นเหลือให้เราเยอะมากจริงๆ
สวยสวยใจเย็น
ไปทำอะไรมา
อยู่ยาวอยู่ยาวอยู่ยาว
มาอยู่เกิดสองอยู่เกิดสอง
ใจเย็นใจเย็น
ลบลบลบ
สร้างสองตัวเลยสร้างสองตัวเลย
อะไรนี่
อะไร
เน็ตดาวจริงๆเขาก็มีนะ
เฮ้ยชาร์จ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  A บนให้หน่อยเดี๋ยวชาร์จ A สั้นให้
มันมีเคมอนะ
เฮ้ยมาชาร์จหน่อยดิ ชาร์จ A บนให้หน่อย
มาแล้วมาแล้ว
วุฒทำไมไม่ยิงอ่ะ
ยิงไม่ทันมันแวบไปก่อน
เสือมันมาแล้ว
ถอยมาถอยมาถอยมาชาร์จแค่นี้พอ
ยิ งคิวไปเขาด้วยนะ อาร์คไงโหอาร์คมันแม่นนะเว้ย
เป็นนะเอบนดูแน่ๆเลยเอบนเนี่ย
ความแม่นมันสูงนะเว้ยเข้าใจป่ะ
เฮ้ยโจอี้นิ่งๆไว้โจอี้สอง
หรือถ้าแบบกระโดดมาแล้วยิงไม่ทันยิงหัว
อยู่ที่สองที่สอง อยู่ไว้อยู่ดีๆไว้ เดี๋ยวยาวมันก็มายาวมันเนียนอยู่แล้ว
ก่อนมันจะลงหาโจอี้มันก็ตายระเบิดก่อนอะ
ใช่ เคมอนี่จัดให้เยอะ
เอบนเตรียมเข้าแล้วพี่ มันมีกระสุนอยู่
อย่าแวกเห็นป่ะเห็นมึงเห็นไหม
เอาละ
ยาวยาวยาว
ยาวตัวเข้ามาแล้วโจอี้เข้ามาแล้ว โอ้ยไอ้กลัวแต่ใคร ไอ้โจ๊กนี่หว่า
ยาวสองสามตัว
ยาสองสามตัวด้วย
โอ้โห
เฮ้ย
เข้าเอ
เอสอง เข้าบอม
ไม่โดน
เย่
เอสองเข้าบอมเอสอง
เคมอเต็มเลย
อ้าว
อยู่เอไกลอ่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิโน่นเอาดิเอาดิเอา โอ้เกลียด
เที่ยงเลย
เกมบน
ตายสัตว์
มีดปาดคอตัวเองตายเลยดีกว่าพี่ว่า
<laughs> มันซูมอยู่มันซูมอยู่มันมองไม่เห็นมันซูมอยู่
เมื่อกี้มันโดด
ตอนแรกผมนึกว่ามันผมแล้วนะ
พี่จิมวันนี้เห็นไซโนดด้วย
ตอนแรกผมนึกว่ามันบอกตำแหน่งเพื่อนมาแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่ช้าแล้วกู เฮีย
จริงไม่ทัน เราจะบอก
สวยได้สายแล้วเว้ย เฮ้ยโดนโดนโดนไอสัตว์โดน เฮ้ยระเบิดตัว
อ่าระเบิด
ไม้สัตว์
เดี๋ยวระเบิดเราหายไปแล้ว
ถอยมาถอยมาถอยมา
ไม้
เอ้ยจะไปวัดมันทำไม
ไม่ผลเลยสัตว์
ยาวสองไว้เลย
ไหนเป็นลูกปืนไงแต่มือไม้ ไม่ใช่ตอนจบที่ลองไอ้ที่แจกมือไม้เนี่ย
โดนโดนไอสัตว์โดนโดนโดน โดนตอดไปนิดนิด
ไปแล้ว
ทีละเม็ดสองเม็ด
บอ
ไอ้โจ๊กระเบิดสูตรไปหน้าเอดิเอไกลอะ
ใครยิง
ระเบิดสูตรเข้าเอไกลดิ
เข้ามาใกล้มือ
เสียงแม่งโคตรเยอะเลย
ถ้าสมมติระเบิดมันก็
เกี่ยง
เยอะอย่าวัดดิ
นี่ไงดี อะไรบินได้
รอให้มันเข้ามาดีกว่ามั้ง
ตัวไหนกูไม่รู้
เนี่ยมันยิงต่อเราไปเรื่อยๆเนี่ย
โอ้
เห็นป่ะ เห็นป่ะ
วางไหนวะเนี่ยตัวเดียวเนี่ย
มันยิงต่อเราไปเรื่อยๆอ่ะ
หลังเข้าวิ่ง
ยังไม่มา
โดนลูกโซ่อ่ะ
ยาวกี่ตัว
เสียงเอบอล
โดนลูกโซ่
เฮ้ยท่านลงสองท่านลงสองท่านลงสอง
เอามือยาวอ่ะ
ท่านลงสอง เข้าบอม อยู่เอ้ยอยู่บีบักบีบักเอ้ยไม่ใช่
นี่ไง
เอ้ยอยู่ยาวตัวนี้อยู่ยาวเปล่า
ทำไมว่าเล่นดีเหมือนกันเนาะ
ทำแยกวะ
ฮะอยู่สามแยก
มันไม่คนลั่นอ่ะเออ
ไม่ใช่ตะกี้ได้แมทคิว เคมอ
แปะไหนว่าเสือแปะ
ไอ้โจ๊กอย่าเพิ่งปาระเบิดสูตรนะพี่บอกให้ปาระเบิดสูตรเอไกลอ่ะเดี๋ยวค่อยปา โดนโดนไอ้สัตว์โดนโดนโดน
ตามหนึ่งเลยครับ
อุ้ยไอ้สัตว์กูก็โดน มาไอ้สัตว์มา รอยิงสีไฟเดี๋ยว
เก่ง
เอาให้ตายนะวุฒถ้าทานแบบนั้นอ่ะเอาให้ตายนะ
เก่งก็ได้
ใครยิงเคมอ
เนี่ย
ร่วมทีมแล้ว
ทำหน้า
ลงมายัง
ฆ่าตัวตายแม่งหนึ่งสัตว์
ถ้าจะเอาให้ได้
โอ้สามตัว
ฟังกันตั้งนานยังไม่ได้
เตรียมโดด
สี่ตัวประมาณสี่ตัว
เก็บหมดแล้วใช่ปะ
เตรียมลงแท่นหนึ่งเตรียมลงแท่นหนึ่ง
ไม่ต่อย ไม่ต่อย เอ้ย
ยาวยาว
ได้
ไปแล้วเอบนเอบนเสียงอยู่เอบนอยู่
ไกลๆที่อยู่ไกล
อย่าให้ยาวหลุดนะอย่าให้ยาวหลุดนะที่เล่นแท่นอยู่นะ
เดี๋ยวขับโซ่ตีครับ
ทนายย้ายมาเอแล้ว
เอ้ยของเราไม่ต้อง
ไป
2,200
นั่นไง
เนี่ย
เอบน
เอามันรู้
เอบนเตรียมเข้า
หมดเลย
ตัวสองตัวท้าย อยู่ห้องเขียวตัวหนึ่ง
ใจเย็นอย่าดันดิอย่าดันรอดีกว่าเฮีย
ว่างเหมือนไอ้เกมงู ไอ้มูไม่ ได้ ไม่ได้
เออที่ไฟไม่ได้ทำงานเลย
รู้มากพี่รู้มากว่ะไม่เคยเล่น
แปะไว้อะ
ก็เคยเล่นอ่ะ
วุฒดูให้หน่อยดิ
แล้วเสือแปะไหนอะ
ดูให้หน่อย
อ๋อเห็นแล้ว
พอดีให้เสาโดนที เรายืน
เวลา
เป็นที่อะไรกันเป็นที่อะไรกันหนึ่งสัตว์ยืนทำอะไร นี่วางไว้วางนี่วางแมงงานนี่ เราไปซ่อมไฟ เราซ่อมไฟอ่ะ ผมมันตั้งแอร์พี่
สามแยกสามแยก
เวลา
มันโดดแทนแล้ว
เวลาชนะได้นะเนี่ย วิ่งหนีก็ได้นะ
วิ่งหนีก่อนไหมวิ่งหนีก่อนก็ได้นะ
ไอ้นุ่นมาไอ้นุ่นมาถ่าอะไรเนี่ย
โจ๊กโจ๊กโจ๊ก มันร่วมมันร่วมมันร่วม
จะสูตรไหนสูตรอ้าง
นู่นนู่นนู่นเออมาไป
นี่เนี่ย เนี่ย แน่ แน่แน่ แน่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  เฮ้ยไม่ได้ครับ
skill การยิงมันเทพเลย
บึ้ม พี่ตูนกู อุ้ยแจ๊ กูบินเจอพี่ตูน ที่อยากเห็นคนไหนไม่ได้นะดู
โดดแล้ว
เลือดเหลือหก มาเยอะ
เนี่ยยังไงนะ คนปลาเขาสอบ เป็นควยอะไร แจ๊เยอะเอ๊ะ
ไม่ได้ระเบิดสูตรดิ
นี่เนี่ย
สวยโจ๊ก ใจเย็นใจเย็น วัดได้อย่าวัดวัดไม่ได้อย่าวัดเสือ
โอ้ย มาติ๊กคุณโยนไม่ใจเหรอแต่
ไอ้บนไอ้บน
ตีต้องคุ้มสนาม
ยาวยาว
ยาหลุดยังอ่ะ
ยัง
เคมอนใครแปะตรงนี้วะ
ว้ายย่า
เร็วเลย
ระเบิดสุด
ได้
ว่าแห่แท่นแล้วมึง ใครปากเคมอไว้อ่ะกูอยากรู้ใช่ไหม
ผมก็จะปักไว้ข้างล่าง
ได้เองนี่ครับ หวยอ่ะ
บอกแล้ว
มาดูปาระเบิดไกลแค่ไหนครับ
ไหนวะแท่น
ขึ้นสนาม
มันอยู่เอบน
โอ้โหมันตายแค่สองตัว
เยี่ยงรู้
เสือโอ้ยเฮียแม่
โจย
วายใจหมดเลย
จิตใจมันทำด้วยอะไรวะ ไม่อยู่ยาวปะ
อย่าปล่อยสามแยกมานะ
ต้องบนเต็มเลยเหรอเขาบอก
เออวุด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 ลังนี้นะ
เดียวอยู่หรอ
โอ้โห เอาสุดท้ายพี่
โอ้โห
ใครมันมาอีอีวะ
เสียงมาสองตีน
พวกมันเล่นเล่นต่อเราไปเรื่อยๆมึงสังเกตดูดิ
มันไม่
แล้วพวกเราก็ร้อนเว้ย
ใช่
ร้อนปุ๊บ
รีบรีบแต่หิวไงหิวอยาก
เออหิวกระหายมากอะไรประมาณนั้น เราอยากไปเจ้าเจ้ากับมันดีกว่ามึงว่า
เฮ้ยเฮ้ยมันมา มันโดดแท่นตัวนึงอ่ะใช่ปะ
โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย โดด
แล้วมันก็วิ่งกลับไป
โอ้ยวิ่งหลัง มาไง
ระเบิดแม่งมันเยอะจริงๆเลยพวกหาย
คนละสองลูกนะพี่
มันตัวเต็มหรือเปล่าวะไอ้
ไม่อยู่อ่ะ ตามอยู่ก็
นุ่นว่าเหรอ
เว้ยเว้ย จะวิ่งอ่ะเพราะว่าวิ่งไม่ทัน
ว้าทำไม
สัตว์วิ่งไป
ตอนนั้นบังให้เราวุฒ
ไปอุ้ยนี่สัตว์เฮ้ยงูงูเป็นปุ๋ยอ่ะ
แอนลง เจ็บ
ไอ้เจ๊โต๊ะ
มีบอลเตรียม บอลเข้าแล้ว มันกลับแล้วมันกลับแล้วมันกลับแล้ว
พี่เก็บแล้วพี่เก็บแล้ว
เอ้า ง่วงอ่ะ
ขอวิ่งป่า
หลังดูกระโดดไกล
เสียงมันเปลี่ยนหนักเลย มันต่อเราไปเรื่อยๆเว้ยไอ้เหี้ยไม่ใช้เวลาคุ้มชิบหาย
อ้าว
เฮ้ยแท่นลงมาตัวนึง
ไปไหนไม่ได้เลย เฮ้ย
สวย
ไปไหนไม่ได้เลยตก
นี่แหละเราอย่าไปเจาะแจ๊ะกับมัน
ไอ้พันเนี่ยมันเจ็บแล้วเนี่ย
อยู่เอ
เล่นทนายเนี่ย
อยู่ยาวอยู่ยาวยาวโจอี้เอาสวยโจอี้เอาให้มันไป
เอไกล
พันเจ็บ
ตัวท้ายเอไกลเออ
ระเบิดไม่แตกหนึ่ง
ตะกี้มันวางเคมอปุ๊บตรงหน้านุ่นแล้วนุ่นยิงมันตายมันระเบิดมันก็หาย
อ๋อมันดีเลยมันดีเลยระเบิดดีเลยดิ
ดังติด มันดังติดแต่ว่ามันไม่ตูมนะมันตายก่อน
มีความเสียวเลยอ่ะ
ใช่
เก่งไอ้เหี้ย
วุด โอ้ย ดันไปทำไม มีที่ซ่อน
พี่ตามผมมาทำไม
ฮะ
พี่ก็ตาม
ก็ตามนี่ก็ต้อง เผื่อยิงไม่ได้ไง
แหวกมวยจะเข้าตก พี่รู้อะไร
จะวางไปปักเคมอ
เปล่าแต่ออกไปถ่าย
ร่มไหมน่ะ
นั่นมา
ได้ก็ฝังไว้
เฮ้ยปิดให้ได้เว้ยปิดให้ได้เว้ยคือสำคัญเว้ยอย่าไปเจาะแจ๊ะกับมันเว้ย
หายมึง
เออ พี่ก็รอ เล่นกับพวกอันนี้มันแจ๊ะแจ๊ะจริงๆต่อเราอยู่นะ
อ๋อไอ้เหี้ย
นนว่าอยู่เอบนสบายสุดละ มันไม่ค่อยเข้า
แข็งยังไง
ระเบิด
สวยโจ๊ก
ยาวยาว
กี่ตัว
โอ้โหเอบนกดพอดีเลย ที่ระเบิด
เฮ้ยมันขึ้นไม่ได้
โจ๊ก อยู่ชิดบันไดไว้โจ๊ก อยู่ชิดขวามือขวามืออยู่ชิดขวามือแอบฟังเสียงก็ได้
แจ๊บเลยเยอะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูก่อนดูก่อนดูอี้อย่าชะล่าโจอี้
เหลือ 33
โอ้โห
แค่ลงตอนไหน
นั่นไง โจอี้ยิงยาวยิงเลย ยิงอะไรไม่เห็นนั่นน่ะ
อยู่แท่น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 
แท่นสอง
ท่านมันยังไม่ลงท่านยังไม่ลง
อย่าลงอย่าลง
วิ่งขึ้นดิเสือ วิ่งขึ้นวิ่งขึ้น
อยู่แท่น
โอ้โห
โอ้โห สวยโอ้โห หล่อแบบ
โลกโลก